ย้อนเส้นทางรัก นักร้องหนุ่มชื่อดัง ขาเตียงหัก แอฟให้กำลังใจ ย้อนเส้นทางรัก คบซ้อนเป็นปีจนแต่งงาน ขาเตียงหัก แอฟยังให้กำลังใจ ย้อนเส้นทางรัก นักร้องหนุ่มชื่อดัง หย่าภรรยาเพราะเรื่องแบบนี้ คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับน้ำหวานซาซ่าและกวาง AB Normal หลังจากที่ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศว่าตนและหนุ่มกวางยุติความสัมพันธ์ลงแล้ว เหลือเพียงสถานะพี่น้อง สำหรับประเด็นสาเหตุที่ต้องเลิกกัน คงต้องรอความจริงจากทั้งคู่อีกครั้งนะคะ สำหรับเส้นทางรักของทั้งคู่ เริ่มจากเป็นที่ปรึกษาปัญหาชีวิตคู่ให้กันและกัน เริ่มรู้จักกันมากขึ้น นอกจากนี้หนุ่มกวางเคยเผยว่า จริงๆจะมีวันที่ขอเป็นแฟนกันนะ แต่หวานไม่มีโมเมนต์นั้น มันเลยไปเป็นจุดนั้นนี่แหละ คนนี้นี่แหละ มาถึงวันขอแต่งงาน ทั้งคู่คบหาดูใจกัน3 เดือน ขอแต่งงานเลย ทำเอาทางบ้านสวนน้ำหวานช็อกกันหมด สาวน้ำหวานยอมรับว่าเครียดมาก แม้ว่าจะตกลงแต่งงานไป ได้วิดีโอคอลหาคุณแม่ ไปคุณแม่ของสาวน้ำหวานบอก กลับมาคุยกันที่บ้าน ทำเอาทั้งคู่ตกใจเลย เพราะแม่เสียงแข็งมาก นับว่าใช้เวลาสักระยะที่หนุ่มกวางพิสูจน์ให้ทางบ้านสาวน้ำหวาน เห็นความตั้งใจว่าหนุ่มกวางนั้นดูแลน้ำหวานได้ จนเปิดใจให้แล้ว ต่อมาทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์วันที่ 21 มีนาคม 2563 ความรักของทั้งคู่เดินทางมาอย่างราบรื่นเรื่อยๆ มีโมเมนต์สวีทสวีทพากันไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง จนถึงวันนี้ 15 ตุลาคม 66 ปิดฉากรักลง